ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะตอนเช้าเป็นเวลา 6:30 นะคะ เกือบเกือบ 7 โมงนะคะ 6:40 นะคะ ที่บ้านของนกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นครปฐมนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ เพื่อนๆดูจากในบ้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นด้านนอกไหมคะว่า วันนี้หมอกหนามากค่ะทุกคน หมอกหนาและก็สวยมาก ดูดิ บรรยากาศนะคะ เหมือนนอนอยู่บนภูทับเบิกเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านนอกนะคะว่า หมอกหนาแค่ไหนเพื่อนๆ เดี๋ยวนกเปิด นี่ ทุกคนดูค่ะ โอ้โห หมอกหนามากนะคะ หน้าบ้านของนกนะคะ ก็เชิงค่อนข้างที่จะเป็นบ้านสวนนะคะ นี่ค่ะ และที่เห็นสแลนดำๆที่เขาคุมอยู่นะคะ เป็น สวนกล้วยไม้ที่เขาปลูก กล้วยไม้อยู่นะคะ นี่ค่ะก็ จะเห็นเป็นหมอกนะคะขึ้น วันนี้ค่อนข้างหนาตามากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดูรอบๆ นี่ค่ะ สวยมากทุกคน บรรยากาศดีมากๆค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่บนภูทับเบิกนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะของเราที่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นดอกพวงครามนะคะ ที่เคยพาเพื่อนๆมาดู ส่วน ด้านหน้าก็เป็นแปลงผักนะคะ ที่ตอนนี้ ก็เตรียมไว้เพื่อปลูกผักชนิดต่อไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ดูรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ สดชื่นมากค่ะทุกคน นี่บรรยากาศ โอเคค่ะทุกคนคะก็วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมารับชมบรรยากาศยามเช้าที่บ้านของนกนะคะ ด้วยกันค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์นะคะได้ขึ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่นกถ่ายนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ พระอาทิตย์เขายังไม่ขึ้นเนาะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตรงหน้าบ้านเราแบบนี้วิวแบบนี้สวยมาก